Ānubhāvena suvatthi hotu sabbadā. Namokārassa tejena vidhimhi homi tejavā. Asevanā ca bālānaṃ paṇḍitānañca sevanā, pūjā ca pūjanīyānaṃ, etammaṅgalamuttamaṃ. Paṭirūpadesavāso ca pubbe ca katapuññatā, attasammāpaṇidhi ca, etammaṅgalamuttamaṃ. Bāhusaccañca sippañca vinayo ca susikkhito, subhāsitā ca yā vācā, etammaṅgalamuttamaṃ. Mātāpituupaṭṭhānaṃ puttadārassa saṅgaho, anākulā ca kammantā, etammaṅgalamuttamaṃ. Dānañca dhammacariyā ca ñātakānañca saṅgaho, anavajjāni kammāni, etammaṅ
จะมีอ่ะ เอาดีมาของเพชรยกมา นี่ซองอะไรเนี่ย
ถวายพระ
โอ้ อย่าไปวาง วางไว้เลย วางไว้เลยครับ วางไว้เลย
อาจารย์ ซองของอาจารย์กับซองพระพุทธถาดูด้วยนะ เขียนไว้อ่ะ
เออ ให้เฉลิมชัยลือชาจัดด้วยนะ
เฉลิมชัยลือชา
เออ ที่อาจารย์เก็บไว้นะ ดู ดู ดู
ดอกไม้อะ ดูดอกไม้ด้วยนะ พูดไม่มีดอกไม้
Yo hohi jayassu jayamaṅgale aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare
สาดแรงเดี๋ยวคิ้วก็หายหรอก
Sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu. Padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā.
นา ปทักขิณานิ กัตวาน ละภันตัตเถ ปะทักขิเณ
ไม่ของเราใหญ่ยาว
นั่งนี่ก็ได้ยาย ขอเรียนเชิญ ขอเรียนเชิญ ขอเรียนเชิญท่านประธาน ประธานนั่งนี้ ประธาน ประธาน นี่ท่านประธาน
รู้ว่าเหมือนกันอาการเหมือนกัน
นั่งนี้เลย โอ้มากันนี่ก็เอาเงินมาเป็นล้านๆมาไม่มากมายงั้นเรา เป็นล้านเลย
ดมเท่าไหร่ไม่มีหมด กินนะกินเท่าไหร่ดมเท่าไหร่ก็ไม่มีหมด
ใครเจ็บหัวปวดท้องนี่บอกได้ใช่ไหมมีครบ
นานไปมันก็จะเที่ยว โอ้ อันดับแรกก็จะเป็นยาดมก่อน
เราเขาไม่น่าให้มา
ไป7 8 9
โอ้
รับเรียบร้อย
นับคล่องจังเลยพนักงานธนาคาร
ธนาคารธนาคาร นับคล่องนับทุกวัน
อย่างโอนให้ได้มันก็จ่าย ไอ้หลัง
ยันไม่ลง สีแดงอะถูกไหม รถทับ
เอาแล้ว
ท้ายสุดเท่าไหร่นะเท่าไหร่
5,020 โอ้ได้เยอะนะได้เยอะนะ
520ใช่ไหม
5020
020
5020
มีปากกาเขียนหัวไว้
อยู่นี่ เย็นก็ต้องเอาน้ำแข็งใส่เอา
020
หนูก็บอกอยู่ว่าแจกไม่หยุด
เลขสวยครับ
ทำอะไร
ตรงใจเลย
ตรงใจ
ตรงใจตรงใจ
2
ใช่
หายเหนื่อย
ไม่ต้องให้ตาฉาหรือให้ใคร
แล้วจ๋า แล้วซองอ่ะ ซองใครคนเก็บอ่ะ
เยอะแล้ว เยอะเยอะ ต่ำเลยต่ำหมดเลยนะ
เป็นคุณนายทองหอ
ใช่ใช่
เป็นผมเนี่ย อ๋อ เนี่ย โอ้ยที่นี่มีแม่ไม้ไหมเนี่ย เป็นไง
เป็นไงแม่แม่
ให้ขึ้นประกวดนะ
แม่แม่
เออ ขึ้นประกวด
ปีใหม่ยังนี่
ไปแล้ว ถึงแล้ว
แม่ไม้แม่ไม้ด้วย และผู้สูงอายุ ด้วย
ให้ฉันก่อนพระเลย
ใส่หัว
ไม่รู้ว่าอะไรรู้ว่าคนเหนือเนี่ย โอ้ยแต่ก่อนหาบผักมาแล้วโซนเตรียมอะไรหาบผักกันน้องมาโอ้เป็นแถวเลยโซนเตรียมเลยเดินกัน
ออกมา
เดินกันเป็นแถวเลยเนาะ
มูยาเตรียม